อย่างผมนี่ผมอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ ดินจะเป็นดินทรายนะครับ ไม่มีน้ำ แล้วดินมันจะไถได้ก็ต่อเมื่อมีฝนนะครับ ถ้าหน้าแล้งจะไถไม่เข้านะครับ ทีนี้ ปัญหามันอยู่ที่ว่า ถ้าเราจ้างรถเกี่ยวข้าวพวกรถใหญ่ๆนะครับ เขาจะทิ้งฟางเอาไว้เป็นร่องครับ เป็นร่องอย่างเงี้ย ถ้าเราใช้รถไถเดินตามไถ มันจะมีปัญหาตรงร่องฟางที่ถูกทิ้งนี่แหละครับ มันจะไถแล้วติดผาน บางทีก็ไถไม่เข้า บางทีก็ไถแล้วไม่ขึ้นนะครับ บางทีก็ไถแล้วมันก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ก็ต้องหาวิธีนะครับ ครับ วันนี้มาไถกลบตอซังนะครับ เจ้าตัวซนสองตัว มันมาอีกแล้ว <laughs> ผมจะไม่ได้งานก็เพราะว่าไอ้สองตัวนี่แหละอุตส่าห์ไม่พา ที่บ้านมาครับ ที่นาก็มีรบกวนอีก <laughs> วันนี้ไถกลบตอซังนะครับทดลองไถนะครับ ผมก็ไม่เคยไถกลบตอซังนะครับ ด้วยรถไถเดินตามนะครับปกติก็ใช้รถแทรกเตอร์ไถนะครับ รอบนี้ก็เลยลองดูครับ ปรากฏว่า ใช้ผานไม่ได้นะครับ ต้องใช้หัวหมูนะครับ ใช้หัวหมูอย่างนี้ครับ แล้วต้องปรับไม่เป็นด้วยนะครับ ถ้าปรับไม่เป็นนี่ ไถไม่เข้าครับ ไถไม่เข้าแล้วก็ไถดินไม่พลิกครับ เนี่ยครับ ร่องแรก ร่องนี้ครับ ผมยังไม่ได้ปรับหัวหมู ปรากฏว่าไถไม่เข้าครับ แล้วก็ดินไม่พลิกด้วยนะครับ พอมาร่องหลังๆนะครับ ถัดมาก็ปรับไปเรื่อยๆครับ 3-4 ร่อง 5 ร่องสุดท้ายก็เริ่มดีขึ้นนะครับ แต่ใช้ผานไม่ได้นะครับ ผานเอารถพาไปพาเขาเรียกอะไรรถลากไม่รอดนะครับ ต้องใช้หัวหมู นะครับ เพราะว่าดินมันเป็นดินที่เป็นดินโคลนนะครับ ดินโคลนแล้วกำลังหมาดๆเลยนะครับอย่างเงี้ยครับ ดินโคลนแล้วกำลังหมาดๆเลย แล้วมันหนักมากครับ ผมต้องตั้งสายพานใหม่ด้วย นะครับ ต้องตั้งสายพานใหม่แล้วก็ตั้งระบบเบรกใหม่นะครับ ก็สายพานหย่อนเลยครับ ก็โอเคครับ ถือว่า ถ้าทำได้ก็จะได้ไม่ต้องจ้างรถไถใหญ่มาไถครับ เพราะว่ารถไถใหญ่จ้างเดี๋ยวนี้จ้างไร่ละ500เอ้ยไร่ละ300นะครับ เมื่อก่อนนี่250เดี๋ยวนี้ ไร่ละ300นะครับ ถ้าผม ไถกลบตอซัง นะครับ ปีหนึ่งปีละครั้งนะครับ ไถกลบตอซัง แล้วก็มาไถเกรียมดินนะครับ เกรียมดินเสร็จแล้วก็มีไถเกรียมหว่าน นะครับ แล้วก็ คลาดหลังหว่านนะครับ รวมกันก็4ครั้ง ก็ครั้งละ300ก็3 4 12 1,200นะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้รถไถเดินตาม เรามีกำลังนะครับยังมีแรงนะครับ แล้วก็ใช้รถไถเดินตาม ไร่หนึ่งก็ใช้น้ำมันลิตรหนึ่งครับ ลิตรหนึ่งต่อครั้งนะครับ4ครั้งก็4ลิตร ก็ไม่ถึง100ครับ ก็ 1,200 ครับ 1,200 ก็กับ100รวมทั้งค่าแรงตัวเองด้วยนะครับค่าแรงตัวเองก็ ประมาณสักเท่าไหร่ดีอ่ะ ก็ตีมันว่าวันนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ไถนี่ไม่เกิน2ชั่วโมง3ชั่วโมงก็เสร็จแล้วครับ นะครับ ก็เนี่ยครับก็ ดูสภาพก็สรุปก็คือ ก็ work นะครับแต่ทีนี้ผมถ่ายไปด้วย ไถไปด้วยไม่ได้นะครับเหมือนรอบที่แล้วไม่ได้นะเพราะว่าดินมันยังเหนียวอยู่นะครับแล้วมีน้ำขังด้วยนะครับ ดินหนักมากครับ ผมไถไม่ได้นะครับ ก็จะให้ เจ้าตูบช่วยจับก็ไม่ได้ <laughs> มาแล้ว <laughs> โอ้ย นะครับก็ ถือว่าโอเคครับทีนี้ก็เหลือแต่ ทำไปเรื่อยๆครับเพราะตอนนี้ แถบนี้ทั้งหมดนะครับ5ไร่ครึ่ง นะครับก็จะไถทำนาหมดเลยนะครับปีนี้ ครับเป็นไร่อ้อยเก่านะครับส่วน ฝั่งนี้นะครับ เป็นกข6นะครับเป็นข้าวเหนียว ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับเพราะว่า เพิ่งย่างเข้าสู่ ช่วงพับพึงนะครับ แล้วก็เลยยังไม่ได้เกี่ยวนะครับ กะว่าจะอีกสักอาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์นึงนะครับถึงจะได้เกี่ยวนะครับ ก็เลยในระหว่างนี้ก็ ทำฝั่งนี้ไปก่อนครับไล่ทำฝั่งนี้ไปก่อนนะครับไร่5ไร่ครึ่ง นะครับก็เดี๋ยวก็ทำไปเรื่อยๆครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเสร็จ <laughs> แล้วแต่เวลาว่างครับ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยครับนี่เอา ข้าวนั่นนะข้าวนั่นนะ ซนมากครับเจ้าสองตัวนี้ซนมากมากเลย โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำงานต่อนะครับเพราะเดี๋ยวต้อง ไปหาหญ้าให้งัวอีก นะครับนี่ก็ จะ 4-5 โมงแล้วครับ เพราะถ้าเกิดไม่ไถตอนเย็นก็แดดร้อนนะครับก็เลยต้องมาไถตอนเย็น โอเคครับ ครับ ก็จะพามาดู การไถกลบตอซังนะครับหรือการไถกลบฟางข้าวนะครับ สำหรับภาคอีสานนะครับอย่างผมนี่ผมอยู่ที่ขอนแก่นนะครับดินจะเป็นดินทรายนะครับไม่มีน้ำ แล้วดินมันจะไถได้ก็ต่อเมื่อมีฝนนะครับถ้าหน้าแล้งจะไถไม่เข้านะครับทีนี้ ปัญหามันอยู่ที่ว่า ตอนที่รถเกี่ยวข้าวเข้ามาเกี่ยวครับ ถ้าเราจ้างรถเกี่ยวข้าวพวกรถใหญ่ๆนะครับ เขาจะทิ้งฟางเอาไว้เป็นร่องครับเป็นร่องอย่างเงี้ยเป็นร่องนะครับ เป็นร่องแล้วก็เป็นร่องเป็นร่องนะครับ ปัญหาคือว่า ถ้าเราใช้รถไถเดินตามไถ มันจะมีปัญหาตรงร่องฟางที่ถูกทิ้งนี่แหละครับมันจะไถแล้วติดผานบางทีก็ไถไม่เข้าบางทีก็ไถแล้วไม่ขึ้นนะครับ บางทีก็ไถแล้วมันก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ก็ต้องหาวิธีนะครับคือบางท่านเขาจะไถขวางเลยนะครับไถขวางอย่างนี้นะครับไถขวางอย่างนี้ นะครับไถไปเรื่อยๆนะครับ มันก็ได้นะครับ แล้วก็ของผมนี่ผมใช้วิธีอย่างนี้นะครับก็คือใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ เดินกวาดนะครับกระจายฟางนะครับ ถามว่ากระจายฟางแบบไหนเดี๋ยว จะพามาให้ดูนะครับ ครับนี่ก็คือ ใช้เครื่องตัดหญ้า กระจายฟางนะครับมันก็จะ ราบเรียบอย่างนี้เลยนะครับ แล้วฟางที่มัน เป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องอยู่นะครับมันก็จะกระจายสองข้างนะครับซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วมันก็จะกระจายสม่ำเสมอเต็มพื้นที่ นะครับทีนี้ พอเราใช้รถไถเดินตามไถนะครับมันก็จะไถง่ายขึ้นด้วยนะครับ สองประเด็นเลยนะครับก็คือหนึ่งละทำให้ฟางข้าวกระจายทั่วพื้นที่นะครับ เราจะได้ปุ๋ยที่สม่ำเสมอ ทั่วพื้นที่นะครับ อันที่สองก็คือง่ายต่อการไถกลบ ฟางข้าวนะครับเนี่ยครับอย่างที่ผมไถนี่ผมใช้รถไถเดินตามนะครับรถไถจอดอยู่ตรงนู้นนะครับ เนี่ยครับดินพอหมาดๆอย่างนี้ครับไถได้ง่ายเลยนะครับผมใช้หัวหมู ไถนะครับแต่ก็หัวหมูผมก็30 กว่าปีแล้วครับใกล้จะถึงเวลาที่จะต้อง ซ่อมแซมมาแล้วครับหรือไม่ก็ต้องซื้อใหม่นะครับแต่มันก็ยังไถเข้าได้ดีอยู่นะครับ นี่ก็คือ วิธีนะครับ วิธีการไถกลบ ฟางข้าว นะครับสำหรับรถไถเดินตามหลังจากที่รถเกี่ยวข้าวไถและทิ้งฟางไว้เป็นร่องนะครับก็ใช้วิธีนี้ครับง่ายด้วยครับ แล้วก็ได้ปุ๋ยสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ ไถออกมาก็สวยเลยนะครับดูครับสวยเลยเป็นร่องเป็นนะครับ หลังจากนี้ก็ไถกลบไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็ถ้าเราจะทำอะไรจะปลูกพืชหลังนาเราก็ทำได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่ปลูกพืชหลังนาก็ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับแล้ว ประมาณช่วงเดือนพฤษภานะครับ ประมาณช่วงเดือนพฤษภาหรือช่วงฝนแรกนะครับ พอดินหมาดๆก็จะมาไถเพื่อเตรียมพื้นที่ปลูก นะครับปลูกข้าวเหมือนเดิมนะครับ นี่ก็คือวิธีที่ผมใช้อยู่นะครับนี่ครับ หญ้าเยอะตายหมดแล้วครับโดนตากนะครับไถกลบดินไว้แล้วก็ตากแดดนะครับ นี่ก็คือ ถ้าดินเปียกนะครับมันก็จะไถยากหน่อยนะครับแล้วถ้าเราไม่ได้ใช้เครื่องตัดหญ้ากระจายฟางนะครับ สิ่งที่ได้ก็คือจะเป็นอย่างนี้ครับ ฟางมันก็จะชี้เดต้นข้าวชี้เดอยู่นะครับบางจุดนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไถพลิกดินแล้วนะครับแต่ต้นฟางต้นข้าวมันยาวครับมันสูงครับ พอไถเสร็จปุ๊บมันก็ยังมีชี้โดชี้เดอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ปั๊บนี่ทุกอย่าง ราบเรียบลงกับพื้นหมดนะครับ สวยนะครับ ก็เลือกเอาครับเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ ไถกลบ ฟางข้าวโดยใช้รถไถเดินตามนะครับ ถ้าจ้างรถไถใหญ่หรือใช้รถไถใหญ่ก็ไม่มีปัญหาครับ ปัญหามันอยู่ที่การใช้รถไถเดินตามนี่แหละครับ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน นะครับ เดี๋ยว ผมขออนุญาตทำงานต่อครับ ตอนนี้หยุดพักเหนื่อยครับ หายใจแทบไม่ทันเลยนะครับแดดร้อนครับ โอเคครับ